คงไม่ผิดนะครับที่จะขอตื่นสายบ้าง ตอนนี้ก็ เพิ่งตื่นแล้วครับ ยอมรับแต่โดยดี ก็สภาพอย่างนี้จะไปโกหกได้ไงว่าตื่นมานานแล้ว คนที่ดูคลิปผมบ่อยๆก็คงเห็นเตียงนอนของผมนะครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้ดู นี่ก็คือสภาพ เตียงนอน โอ้ยมีขาผมด้วย สภาพเตียงนอนของผม <laughs> ที่นอนอยู่นะครับ แล้วก็สภาพห้องนอนของผมที่ ค่อนข้างจะรกทีเดียว วันนี้ผมต้องเดินทาง ไปเล่นดีเจนะครับ มีดีเจเซตที่จังหวัดเพชรบุรี ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเรื่อยๆครับ วันนี้ติดตามดูได้เลยใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์ ตั้งแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลุกแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลุกขึ้นไป set up เลือกเพลงที่จะไปเปิดคืนนี้นะครับ จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ใครที่แบบชอบดีเจด้วยอยากดูก็ได้นะ จะได้เห็นว่าผมแบบ เตรียมตัวยังไงในการที่ผมจะไปเปิดดีเจนะครับ รวมถึงการเดินทาง นั่งรถตู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมจะถ่ายตลอดจนถึงจังหวัดเพชรบุรีเข้าที่พักนะครับ จนถึงคืนนี้เลย ใคร ว่างๆนะ วันเสาร์ไม่มีอะไรทำก็ตามดูได้ เหมือนว่าไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีกับผม แต่ว่าไม่ได้กินขนมหม้อแกงนะ เฮ้ย ใครอยากกินเดี๋ยวซื้อมาฝาก ยังไงคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้แล้วกันนะ จะเอาแม่อะไรบอกผมด้วย มีหลายแม่มาก เดี๋ยวซื้อมาให้ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไป set up เพลงก่อน ลำดับแรกคงต้องล้างหน้าแปรงฟันหน่อย เพราะว่านี่ ผมถ่ายคลิปในขณะที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับ